สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับน้องเบิร์ดหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ตอนนี้ถึงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สาดหลายแห้งครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตอนนี้กำลังจะไปอาบน้ำครับ วันนี้รถบัสจอดไกลแห้งเลยบ่ได้เอาครูมาเลยได้แบ่งใส่หนีมาครับ ตอนนี้ก็กำลังซ้อมโชว์ใหม่ด้วยครับ
อันท่าปั้มมีบ่นะมีมีท่าปั้มบ่
เมื่อคืนนี้เดินทางมาบ่ไกลครับ ประมาณห้าสิบกว่าโลครับ ก็เลยมาฮอดตะเวนแล้วสาดคือแบบ เต็มแล้วนะครับ เต็มที่แปลว่าเต็มอีหลี ที่แบบว่าที่แบบว่าบ่สามารถเข้ามานั่งในนี้ได้อีก เพราะว่าเต็มแรงแล้วครับ ที่บ้านท่าช้างนะครับ อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับมื้อนี้หมอลำใจเกินร้อยบาทการกุศลหนึ่งร้อยบาทครับสาดหลายแรงครับสาดหลายแรงมาเจอกันนะครับโดนๆได้มาทางเพชรบูรณ์ครับ พี่น้องก็กำลังหลั่งมาอ่าเฝ้าสาดเจ้าของอ๋อเพิ่นเปิดขายบัตรแล้วตั่วนี่
วันลองนะ
เพิ่นเปิดขายบัตรครับ คนก็เลยหลั่งตะเวนแท้
เราเลือกทำไว้ก่อนนะครับพรุ่งนี้วันนี้
หัวกะอั่น ห้าโมงสามสิบสามครับ
เราอาจจะได้ว่าหยุด
พี่น้องหลั่งเข้ามาแล้ว
มีโอกาสได้เดินทางมาก็ได้อ่าวันนี้เราทำไว้ก่อนอ่าควักมาเลยจ้าคนละแบงค์คนละใบสร้างเจดีย์พระแม่โพธิ์ศพนะครับช่วยกันจ้าโอ้ยแน่นอนเหลือเกินนะครับบ้านเราช่วยกันเห็นดีไม่ละชอบทำบุญ
โอ้คนต่อคิวครับ คนต่อคิวมาซื้อบัตร ตะเวนคัก
นะครับเนาะเอออย่างนั้นเห็นดีไม่ละพระยกมือไหว้เวลานี่ครับเดี๋ยวจะไปตะคองครับวัดป่าตะคองไม่ขัดไม่คล้องจะไปตะคองลอยฟ้า
เราจะได้เอามาวางแล้วเราจะรู้หรอว่าบัตร
ยังไงก่อนจะไปช่วยจะกลับนะครับพี่น้องจ๋าอ่าช่วยเติมมาต่อมาเติมจ้าห้าบาทเจดีย์พระแม่โพธิ์ศพลอยฟ้าจ้านะครับ